สวัสดีครับแฟนๆ What Car Thailand ทุกท่านวันนี้ผมอยู่กับ All New MG5 ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่กระจังหน้าของ MG5 ออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับกระจังหน้าเขาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีลูกเล่นนะครับเป็นเส้นตรงนี้คือพอโดนแสงกระทบแล้วเนี่ย มันจะดู มีมิติ มากขึ้น ส่วนประกอบของโลโก้นี่ก็จะมีตัวกล้องหน้ามาให้ด้วย การออกแบบที่ทำกระจังหน้าใหญ่ขนาดนี้นะครับนักออกแบบเขาบอกว่าจะได้สามารถระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์เนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมการออกแบบดีไซน์เนี่ยใกล้เคียงกับรถยุโรปมากเลยคือฉีกออกไปจากรถญี่ปุ่นแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้ว MG เนี่ยถ้าเราจะมาดูกัน ในประวัติของเขาแล้วก็คือรถจากประเทศอังกฤษส่วนไฟหน้าก็จะเป็น LED ทั้งหมดปรับ เปิดปิดอัตโนมัติรวมทั้งไฟ LED Daytime Running นะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ย ส่องสว่างมากขึ้นในขณะที่เราขับในช่วงตอนกลางวันมีความปลอดภัย เรามาดูกันที่ด้านข้างมั่ง ด้านข้างที่เราเห็นเนี่ยดีไซน์เนี่ยคือเส้นเขาจะคมมากขึ้นเห็นไหมจะมีเส้นโครเมียมเนี่ยลากยาวลงมาถึงข้างหลังเพราะว่าคอนเซปต์ของเขาก็คือออกแบบเป็นสไตล์ท้ายแบบคูเป้ ก็คือแนวหลังคาลาดต่ำลงมาจนถึงกระโปรงด้านท้ายมันทำให้ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าเป็นล้อแม็กลาย 5 ก้าน ขนาด 17 นิ้ว ยางนี่จะเป็นขนาด 215 50 R17 เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อหน้าหลังเรามาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างครับการออกแบบของตัวไฟท้ายเนี่ยจะรับกับโค้งที่ curve ลงมาระหว่างตัวหลังคาแล้วก็กันชนท้ายเป็นไฟ LED หมดเลยนะ MG เขาบอกมาว่าเขาใช้เป็น LED หมดเลยกันชนท้ายเนี่ยเราเห็นได้ว่าจะมีโครเมียมที่ทำคล้ายๆกับเป็นท่อแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ท่อนะมันทำให้ดูรถดูสวยขึ้นท่อเนี่ยก็จะอยู่แค่ด้านขวามือเป็นท่อเดียว แต่ผมว่าออกแบบอย่างเงี้ยมาดูลงตัวขึ้นนะตัวนี้น่าจะเป็นไฟเบรกฉุกเฉินถ้าเราเบรกฉุกเฉินเนี่ยไฟนี้น่าจะติด แล้วก็จะมีตัวกล้องหลังมาให้ด้วย ส่วนขาดไม่ได้คือโลโก้ iSmart เพราะว่าเขาชูจุดนี้ตัว Infotainment ของ MG5 เนี่ยก็คือจะเอาระบบ เทคโนโลยี iSmart ใส่เข้ามาทั้งหมดเลย มาดูกันที่ด้านในบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ดีไซน์เนี่ยออกแบบเนี่ยหรูหรามากเลย ตรงนี้เขาจะมี เป็นเส้นสายที่ออกแบบว่า Diamond Design ก็คือว่า ถ้าแสงตกกระทบมาเนี่ยมันจะดูมีมิติมากขึ้น เรียบหรูนะเรียบหรูดูดีถ้า ผมคิดนะก็จะคล้ายๆกับ Mazda 3 แหละ แต่ Mazda 3 เขาจะเรียบกว่านี้ ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่น มีลายมา มีโครเมียม การออกแบบของช่องแอร์นี่ถือว่าลงตัวนะ ตัวนี้ช่องแอร์กลางเนี่ย ซ่อนมาอยู่ด้านล่าง ตัว control ของระบบ Infotainment แล้วระบบแอร์เนี่ยดูแล้วไม่เยอะ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ส่วนหน้าจอสำหรับมาตรวัดเนี่ยเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว ตัวท็อปสุดนะครับก็จะมีปุ่ม สตาร์ทมาให้ แล้วก็เบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยปรับระดับได้ 6 ทิศทางเป็นเบาะไฟฟ้านะ ขณะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่า มันรับหลังดิ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นทรงสปอร์ตใช่ไหมรองรับสรีระกับผู้ขับขี่และผู้เดินทางได้ดีมากขึ้น เรามาดูกันที่ช่องใส่ของกันมั่ง ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องใส่แก้ว 2 ใบ แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold เกียร์เขาก็ออกแบบมาได้ดีนะ จับถนัดมือดี ส่วนตรงเนี้ยก็น่าจะไว้วางสำหรับวาง กุญแจที่เป็น keyless สำหรับวางตรงนี้มี ช่อง USB มาให้ 2 ช่อง แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่อง มีลำโพงมาให้ถึง 6 จุด ส่วนเบาะเนี่ยเขาบอกมาว่าสีเหลืองเนี่ยเขาจะเป็นเบาะหุ้มเป็นหนัง PVC เนี่ยเป็นสีดำทั้งหมด แต่ตัวที่ผมมานั่งเนี่ยคือสีเทา สีแดง สีขาว สีดำ จะเป็นเบาะที่ออกแบบมีสีแดงครึ่งหนึ่งเขาบอกว่าทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ที่บังแดด มีกระจกมาให้มีไฟมาให้ด้านคนขับ ด้านคนนั่งก็เหมือนกันครับ นี่รายละเอียดเขาโอเค ตัวนี้เป็น สลูปเป็นตัวท็อป MG แน่นอนเขาขาดไม่ได้สลูปนี้เป็นช่องใส่แว่น แล้วก็เป็นไฟ ภายใน ซ้ายขวา ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างว่านั่งสบายแค่ไหน เราก็มาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้วยสายตาที่มองข้างนอกเนี่ยมันน่าจะแคบนะ แต่พอเปิดมาดูจริงๆแล้วก็ค่อนข้างกว้างทีเดียวแต่ผมจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับ ถือว่านั่งสบายพอสมควรตัวผมเนี่ยสูงประมาณ 180 เซนติเมตร ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไร ส่วนตำแหน่ง คนขับด้านหน้าคนขับเนี่ยก็ปรับตามตำแหน่งระยะที่ผม ขับนะครับ ก็ยังเหลืออีกคืบหนึ่งส่วนบนหลังคาเนี่ยนี่ตรงนี้เขาเตี้ยมานะแล้วก็มาตรงนี้เขาทำเป็นหลุมมาก็คงสำหรับ คนอย่างผมอะสูง นั่งแล้วศีรษะไม่ติด โดยรวมครับถือว่านั่งสบายเดี๋ยวเราไปดูกันที่กระโปรงด้านท้ายกันครับว่ากว้างใหญ่แค่ไหนแล้วเบาะตัวนี้ปรับลงมาได้ไหมไปดูกันครับครับเรามาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างว่าจะใหญ่แค่ไหนตรงนี้เขามีรู้สึกว่าเขามีปุ่มนะครับพอกดแล้ว มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามีกล้อง มองหลังมาให้ก็ไม่แคบนะ คือจะเป็นแนวลึกแต่ถ้าเราวางของเนี่ยมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นต้องก้มดูว่าข้างในมีของอะไรมั่ง ดูด้านท้ายนี่ ไม่มียางอะไหล่มาให้นะมีชุดซ่อมยางมาให้ เดี๋ยวนี้รถส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้หมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวพันทักด้านหลังเนี่ยเปิดได้ไหมอ๋อมันจะมีที่เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะจะเปิดทางด้านผมหรือฝั่งทางนู้นก็ได้นี่ อ๋อตัวพนักพิงหลังจะพับลงมาทั้งหมดนะครับไม่ได้แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งสรุปโดยรวมสำหรับ All New MG5 ออกแบบมาได้ดีการออกแบบมันฉีกไปจากรถญี่ปุ่นแล้วก็มาใกล้เคียงกับรถ ยุโรปตัวนี้เขาจะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์นะในเพจ MG วันที่ 20 กรกฎาคมก็ ทุกคนก็คงจะได้ชมกันว่าออปชั่นรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับว่าการขับขี่เนี่ยสำหรับ Test Drive MG5 ใหม่เนี่ย Handling เป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไร Feeling ในการจับพวงมาลัยนั้นเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ